สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้โปรแกรมบอลค่อนข้างน้อยนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องเว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับก็จะมีคลิปใหม่ลงทุกวันนะครับ วันนี้เราก็จะไปสรุปผลบอลเมื่อวานกันนะครับก็ ให้ไปที่สูงคู่เวียดนามนะครับบอลเต็งนะครับก็จะกินเต็มไปนะครับจบที่ สามหนึ่ง นะครับ แต่ว่าคู่กิจกรรมผมจบ สามหนึ่ง นะครับก็เสียครึ่งไปนะครับ แต่ผมทำไมถึงไปเล่นบอลต่อนะครับน่าจะเล่นสูงนะครับก็สเต็ปก็น่าจะเข้านะครับ เสียดายนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับก็วันนี้เราจะไปวิเคราะห์บอลนะครับ ผมก็จะวิเคราะห์บอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนอเมริกาเหนือนะครับ คู่ระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับพบคอสตาริกานะครับ ก็คือผมให้สูงนะครับวันนี้ทำไมผมถึงให้สูงนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดู ที่ตารางคะแนนนะครับวันนี้ สหรัฐอเมริกานะครับอยู่อันดับสองนะครับ มีเพียงแปดแต้มนะครับก็ห่างจากเม็กซิโกสามแต้มนะครับแข่งเท่ากัน ส่วนคอสตาริกามีหกแต้มนะครับ ก็ห่างกันแค่สองแต้มนะครับก็บอล ค่อนข้างสูสีกันไปหมดเลยนะครับ คะแนนไม่ค่อยห่างกันนะครับ สถิติที่พบกันก็ นัดล่าสุดก็จะเป็นบอลกระชับมิตรนะครับอันนี้ก็ตัดไปได้เลยนะครับก็มันก็ไม่ค่อยสำคัญนะครับ เป็นผมผมก็จะตัดไปนะครับผมก็จะไม่ค่อยดูนะครับ ทางฝั่ง สหรัฐนัดล่าสุดก็แพ้ปานามานะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ผลงานก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ทางคอสตาริกาครับนัดล่าสุดเขาชนะมา สองหนึ่ง นะครับ ผลงานเขาก็ชนะมาแสดงว่าเป็นบอลได้ใจนะครับวันนี้ แต่ผมมาดูที่ราคาครับวันนี้ ราคาเรทราคามาที่สหรัฐต่อหนึ่งลูกนะครับ ผมคิดว่ามีแนวโน้มผู้เปิดราคาจะเป็น แบบว่าเปิดไปลูกควบลูกครึ่งแน่เลยครับเพราะว่าเป็นบอลกระแสว่าบอลมีน้อยนะครับ หน้าที่เลือกเชียร์ง่ายที่สุดจะเป็นหน้าสูงนะครับ ดังนั้นครับผมวันนี้นะครับผมฟันธงให้อยู่สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบนบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับสเต็ปวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงนะครับว่าเพราะว่าบอลน้อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ